เคยสังเกตไหมครับว่า บางครั้งเราทำบุญมากมาย เราทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และทรัพย์สินเงินทอง เพื่อสร้างกุศล เพื่อหวังความสุข แต่ทำไมหนอ ยิ่งทำใจกลับยิ่งร้อนรน ยิ่งทำกลับยิ่งรู้สึกว่ายังไม่พอ และบางครั้ง ความทุกข์กลับเพิ่มขึ้น แทนที่จะลดลง พระพุทธองค์ทรงเปรียบการทำบุญ เหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่ เมล็ดพันธุ์แห่งการให้คือสิ่งประเสริฐ แต่ท่านทราบไหมว่า ในขณะที่เรากำลังรดน้ำพรวนดินต้นบุญนี้ มักจะมีวัชพืชชนิดหนึ่ง ที่แอบงอกงามขึ้นมาพร้อมๆกัน โดยที่เราไม่ทันระวังตัว มีชื่อว่า ตัณหา หรือความอยากนั่นเอง มีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลเพื่อเป็นคติสอนใจ ณ เมืองพาราณสี มีเศรษฐีผู้มั่งคั่งท่านหนึ่ง ชื่อว่า ท่านธนัญชัย ท่านธนัญชัยเป็นคนใจบุญสุนทาน สร้างศาลาโรงทาน บริจาคทานแก่คนยากไร้ทุกวัน ใครๆต่างก็แซ่ซ้องสรรเสริญว่า ท่านเศรษฐีช่างเป็นผู้มีบุญเหลือเกิน แต่ทว่าทุกครั้งที่ท่านธนัญชัยบริจาคทาน ในใจลึกๆของท่านจะมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาเสมอว่า ขอให้ทานนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าร่ำรวยยิ่งขึ้นไปอีก ขอให้ชื่อเสียงข้าพเจ้าขจรไกล และใครที่ได้รับของจากข้าต้องก้มหัวเคารพข้าต้องรู้บุญคุณข้า วันหนึ่ง มีชายชราขอทานคนหนึ่ง มารับอาหารที่โรงทาน ด้วยความหิวโหยและตามองไม่เห็น ชายชราจึงเผลอทำข้าวหกเลอะเทอะต่อหน้าท่านเศรษฐี แทนที่ท่านธนัญชัยจะเมตตา ท่านกลับรู้สึกโกรธเคืองขึ้นมาทันที ท่านคิดในใจว่า ตาแก่คนนี้ข้าอุตส่าห์ให้ข้าวกิน กลับทำเลอะเทอะ ช่างเนรคุณ ไม่รู้ค่าของที่ข้าให้เลย ความโกรธนั้นร้อนดั่งไฟเผาใจท่านเศรษฐีจนหน้าแดงก่ำท่านเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น การกระทำภายนอกคือการให้ทาน ดูเหมือนเป็นบุญใหญ่ แต่ภายในใจกลับถูกความอยากกัดกิน อยากให้เขาเรียบร้อย อยากได้รับคำขอบคุณ อยากได้ดั่งใจ เมื่อไม่ได้ดั่งใจ บุญที่ควรจะเย็น กลับกลายเป็นไฟที่ร้อนรุ่ม นี่แหละคือ ความอยากที่ทำลายบุญแบบที่เราไม่รู้ตัว เมื่อจิตใจของท่านเศรษฐีธนัญชัยเต็มไปด้วยความคาดหวัง บุญกุศลที่ทำจึงกลายเป็นการแลกเปลี่ยน ไม่ใช่การสละออก ท่านเศรษฐีทำบุญเหมือนพ่อค้าที่ลงทุนแล้วหวังกำไร กำไรคือคำชม กำไรคือสวรรค์วิมาน กำไรคือความร่ำรวยในภพหน้า ในหมู่บ้านเดียวกันนั้น ยังมีชายหนุ่มยากจนคนหนึ่ง ชื่อนายบุญมา นายบุญมามีอาชีพเก็บฟืนขาย รายได้แทบไม่พอยาไส้ วันหนึ่ง นายบุญมาเดินผ่านพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่นั่งปักกรดอยู่ใต้ต้นไม้ พระคุณเจ้านั่งสงบ ใบหน้าผ่องใส นายบุญมาไม่มีเงินทอง ในห่อผ้ามีเพียงข้าวเหนียวปั้นเล็กๆ กับกล้วยหนึ่งผล ที่เตรียมไว้เป็นมื้อเที่ยง นายบุญมามองดูอาหารในมือ แล้วคิดว่า เราอดมื้อนี้ก็คงแค่หิว แต่ถ้าได้ถวายท่านผู้ทรงศีล ท่านจะมีกำลังเพื่อสืบต่อพระศาสนา คิดได้ดังนั้น เขาจึงเดินเข้าไปกราบ และน้อมถวายข้าวกับกล้วยนั้น ด้วยความเคารพ ในขณะที่ถวาย จิตใจของเขาว่างเปล่าจากความอยาก เขาไม่ได้ขอให้ถูกหวย ไม่ได้ขอให้รวยขึ้น เขาเพียงแค่รู้สึกปิติ ที่ได้เป็นผู้ให้ และรู้สึกเบาสบาย ที่ได้สละความหวงแหนในอาหารนั้น เมื่อถวายเสร็จ เขากราบลาและเดินออกมาด้วยรอยยิ้มที่อิ่มเอิบไปทั้งหัวใจ ความสุขของนายบุญมา เป็นความสุขที่เย็น และเบา ต่างจากท่านเศรษฐีธนัญชัย ที่แม้บริจาคทองคำเป็นพันชั่ง แต่ใจกลับหนักด้วยความคาดหวังและความยึดติด ในทางธรรม สิ่งนี้เรียกว่า อุปธิ คือการทำบุญแล้ว เอาใจไปผูกไว้ ไปยึดไว้ เมื่อเราทำบุญด้วยความอยาก บุญนั้นจะกลายเป็นเครื่องพันธนาการ ผูกเราไว้กับวัฏฏะสงสาร ผูกเราไว้กับความผิดหวัง เพราะเมื่อใดที่ผลบุญไม่เป็นดั่งใจ หรือคนรับไม่เป็นดั่งที่หวัง เราก็จะทุกข์ จะน้อยใจ จะตีโพยตีพายว่าทำดี ไม่ได้ดี แท้จริงแล้ว ความดีนั้นสมบูรณ์แล้วตั้งแต่ขณะที่ทำ แต่ความอยากตั้งหาก ที่เข้ามาทำให้ผลทางใจมันขุ่นมัว เหมือนน้ำสะอาด ที่ถูกหยดสีดำลงไป แม้จะเป็นน้ำ แต่มันก็ไม่ใสสะอาดอีกต่อไป วันหนึ่ง ท่านเศรษฐีธนัญชัยได้มีโอกาสไปสนทนาธรรมกับพระเถระผู้เฒ่า ท่านเศรษฐีระบายความในใจว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า ข้าพเจ้าทำบุญมาตลอดชีวิต สร้างวัด สร้างโบสถ์ แต่ทำไมหนอ ข้าพเจ้ายังรู้สึกว้าวุ่น ยังมีความโกรธ ยังมีความน้อยใจ ไม่เห็นมีความสุขสงบเย็น เหมือนอย่างที่พระท่านว่าเลยเจ้าค่ะ พระเถระยิ้มด้วยความเมตตา แล้วหยิบก้อนหินขึ้นมาสองก้อน ก้อนหนึ่ง ท่านกำไว้แน่นในมือ อีกก้อนหนึ่ง ท่านวางแบไว้บนฝ่ามือ ท่านถามเศรษฐีว่า ท่านธนัญชัย ก้อนหินก้อนไหนที่ทำให้มือของอาตมาหนักกว่ากัน ท่านเศรษฐีตอบทันที ก็ต้องก้อนที่ท่านกำแน่นสิขอรับ เพราะต้องเกรงมือตลอดเวลา พระเถระจึงกล่าวสอนว่า เจริญพร การทำบุญของท่านก็เช่นกัน ท่านทำบุญ แต่ท่านกำบุญนั้นไว้แน่น ด้วยความอยาก อยากได้หน้า อยากได้บุญคุณ อยากได้สวรรค์ อาการกรรมนี้แหละ คือตัวทุกข์ คือตัวหนัก ส่วนคนที่ทำบุญแท้จริง เขาทำเหมือนแบมือ คือการทำเพื่อจาคะ แปลว่าการสละออก สละความตระหนี่ออกจากใจ สละความหวงแหน และที่สำคัญที่สุด คือสละตัวกู ของกู เมื่อให้แล้วก็จบกันตรงนั้น ไม่เอาใจไปผูกว่า เขาต้องดีตอบ ไม่เอาใจไปเกาะว่า ผลบุญต้องส่งผลเดี๋ยวนี้ เมื่อท่านไม่คาดหวัง ท่านก็จะไม่ผิดหวัง เมื่อท่านไม่แบก ท่านก็จะเบา บุญที่บริสุทธิ์ต้องประกอบด้วยปัญญา รู้ว่าทำเพื่อขัดเกลากิเลส ไม่ใช่ทำเพื่อเพิ่มกิเลส ถ้าทำบุญเพื่อจะเอา นั่นคือการค้ากำไร แต่ถ้าทำบุญเพื่อจะละ นั่นคือทางไปสู่นิพพาน เมื่อท่านเศรษฐีได้ฟังดังนั้น น้ำตาแห่งความปีติก็ไหลออกมา เหมือนยกภูเขาออกจากอก ท่านเพิ่งรู้ตัวว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ท่านเป็นนักแบกบุญ ไม่ใช่ผู้สร้างบุญ ท่านแบกความคาดหวังจนหลังแอ่น โดยไม่รู้ตัว เรื่องราวของท่านเศรษฐี อาจจะสะท้อนภาพของเราหลายๆคนในปัจจุบัน เรามักจะได้ยินคำว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป คำตัดพ้อนี้เกิดขึ้นเพราะเราเอาความอยากไปนำหน้าความดี เราอยากให้ผลดีเกิดขึ้นทันตาเห็น พอไม่เห็น เราก็ท้อ วันนี้ลองปรับเปลี่ยนมุมมองกันใหม่เถิด ลองสำรวจใจตัวเองทุกครั้งที่ทำความดี ไม่ว่าจะใส่บาตร ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หรือให้อภัยใครก็ตาม ให้ถามใจตัวเองเบาๆว่า นี่เรากำลังทำเพื่อให้ หรือทำเพื่อจะเอา ถ้าพบว่ามีความอยากแฝงอยู่ ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องโทษตัวเอง เพียงแค่รู้ทัน แล้วค่อยๆวางความอยากนั้นลง บอกกับตัวเองว่า ฉันขอสละวัตถุนี้ เพื่อชำระความตระหนี่ในใจของฉัน ส่วนผลบุญจะเกิดอย่างไร เมื่อไหร่ ก็สุดแท้แต่เหตุปัจจัย การทำบุญแบบนี้ เรียกว่า การทำบุญประกอบด้วยปัญญา ใจของท่านจะเบา สบาย และเป็นอิสระ บุญกุศลที่ได้จะบริสุทธิ์และมีกำลังมหาศาล เพราะมันไม่ได้ถูกเจือปนด้วยยาพิษที่ชื่อว่าตัณหา ขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า บุญไม่ได้วัดกันที่จำนวนเงิน แต่วัดกันที่คุณภาพของใจ ใจที่สะอาด ใจที่สละออก ใจที่ว่างจากความยึดถือ นั่นคือบุญที่ประเสริฐที่สุด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลเจตนาที่บริสุทธิ์ของท่านทั้งหลาย ให้พบกับความสุขที่แท้จริง คือความสงบเย็นแห่งจิตใจ ตลอดกาลนานเทอญ